กินอย่างไรเพื่อลดน้ำหนักนะคะทำได้อย่างไรบ้าง ขิงเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เราปลูกเพื่อเอาเหง้ามาใช้ปรุงอาหารและทำขนม ทุกคนรู้ดี ยังมีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบ กระตุ้นระบบย่อยอาหาร ช่วยลดความอยากอาหาร ทีนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าขิงอาจช่วยให้ลดน้ำหนักได้ ทีนี้จะลดยังไง จะกินยังไงให้น้ำหนักลดนะคะ จากการวิจัยทางการแพทย์พบว่าขิงสามารถทำงานร่วมกับการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย เพื่อช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีและน้ำหนักตัวที่เหมาะสม โดยทั่วไปมักจะนำขิงไปผสมกับส่วนอื่นๆ เมื่อต้องการลดน้ำหนัก และต่อไปนี้นะคะ ต่อไปนี้คือวิธีกินขิงเพื่อลดน้ำหนัก เรามาเพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะวิธีกินขิงเพื่อลดน้ำหนัก วิธีที่ 1 การกินขิงและมะนาวเพื่อการลดน้ำหนักกินยังไง เมื่อคุณดื่มน้ำขิงผสมมะนาวเพื่อลดน้ำหนัก คุณอาจได้รับประโยชน์เสริมในการดูแลสุขภาพ น้ำมะนาวอาจช่วยลดความอยากอาหาร นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูงอีกด้วย การเติมน้ำมะนาวลงในชาขิง หรือเครื่องดื่มขิง อาจช่วยให้คุณดื่มน้ำได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายได้รับน้ำเพียงพอและรู้สึกอิ่มนานมาก ส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักของคุณ ดื่มเครื่องดื่มขิงมะนาววันละ 2-3 ครั้ง เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการเพิ่มปริมาณน้ำในร่างกาย และลดความอยากอาหารของขิงและมะนาวนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล และขิงนะคะ เพื่อการลดน้ำหนัก น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลมีคุณสมบัติในการช่วยลดน้ำหนักอยู่แล้ว การนำมาผสมกันกับขิง จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระของทั้งสองอย่าง นอกจากนี้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลยังมีโปรไบโอติกที่ช่วยปรับปรุงสุขภาพลำไส้ของคุณไปด้วยในขณะที่คุณกำลังลดน้ำหนัก วิธีที่ง่ายที่สุดในการรับประทานขิงและน้ำส้มสายชูหมักนะคะทำยังไงให้ทานง่าย คือการนำมาผสมกันแล้วดื่ม คุณสามารถชงชาขิงโดยใช้ถุงชาชงในน้ำร้อน และปล่อยให้เย็นลงก่อนจึงค่อยเติมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลลงไป เพราะว่าน้ำร้อนจะทำลายแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในน้ำส้มสายชูหมัก ทำให้คุณเสียประโยชน์จากโปรไบโอติกได้ เพียงแค่เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยและน้ำมะนาวลงในชาขิง1ถ้วย แล้วเติมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล2ช้อนโต๊ะลงไป จากนั้นดื่มได้เลยค่ะ ดื่มชาขิงผสมน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลวันละครั้งในตอนเช้าก่อนอาหาร เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลนะคะ และวิธีที่ 3 ก็คือ ชาเขียวและขิงเพื่อการลดน้ำหนักโดยเฉพาะ ชาเขียวเป็นส่วนผสมยอดนิยมในอาหารเสริมลดน้ำหนักเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีหลักฐานยืนยันว่าชาเขียวสามารถช่วยเร่งการเผาผลาญของร่างกายได้ ทีนี้วิธีใช้ชาเขียวและขิงนะคะ ก็โดยการผสมชาเขียวและขิงเพื่อลดน้ำหนักทำได้ดังนี้นะคะ เพิ่มขิงลงในชาเขียว คุณสามารถนำขิงสดมาขูดและใส่ลงในชาเขียวร้อนๆได้เลย วิธีนี้จะช่วยคุณได้รับประโยชน์จากชาเขียวและขิงอย่างเต็มที่ อีกวิธีหนึ่งคือการนำถุงชาขิงและถุงชาเขียว อันนี้เราใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ มาชงรวมกันในน้ำร้อน เพียงแค่เติมน้ำร้อนให้มากขึ้น เล็กน้อย เพื่อให้รสชาติไม่เข้มจนเกินไป เราควรดื่มชาเขียวผสมขิงวันละ 1-2 ครั้ง โดยระลึกไว้เสมอว่าชาเขียวมีคาเฟอีน ดังนั้นควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ